ยกวาล์วนะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์ อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับ ช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับ มาพบกับอีแตนนะครับสำหรับคันนี้เป็นอีแตนพร้อมเครื่องนะครับผม ยันมาสิบแรงครึ่งนะครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ สั่งจองนะครับ ให้ทำสีตามสเปคลูกค้าคือสีแดงนะครับผม พื้นสีแดงหัวสีแดงที่นั่งสีแดงนะครับผมนี่ครับ ยันมาสิบแรงครึ่งเจ้าพลังระบบไฟลูกค้าให้เช็คให้ต่อนะครับผม ทำไดสตาร์ทไดชาร์จนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรอบคัน คัสซีเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ นี่ครับช่วงล่าง ระบบเบรกน้ำมันนะครับผมนี่ครับ ในช่วงยางฝั่ง ล้อหลังนะครับ อันนี้มาเดินดูโดยรอบคันนะครับ นี่ครับสภาพพื้นกระบะ อันนี้มีระบบไฟนะครับผม มีระบบไฟ นะครับ ไม้ มะค่านะครับ นี่เป็นสภาพยางโดยรอบคันฝั่งนี้ นี่ครับ ส่งลูกค้าจังหวัดลำปางนะครับผมอำเภอเมือง นี่ครับคัสซี เหล็กรางน้ำสี่นิ้ว นะครับ นี่ครับนี่สภาพยางหกห้าศูนย์ขอบสิบสี่ นี่ครับสภาพยาง อ่าอันนี้เป็นทำสีเสร็จนะครับ นี่มีระบบไฟนะครับผม มีไดชาร์จมีไดสตาร์ท อ่า มีระบบไฟส่องสว่างนะครับไฟสูงไฟต่ำ อ่าไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวอันนี้ลูกค้าให้ทำหมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับมีหมดอ่า อันนี้พร้อมๆกันเลยครับสำหรับคันนี้ ตามตามสเปคลูกค้าให้ทำได้หมดนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟสูงไฟต่ำคันนี้มีหมดแล้วครับระบบไดสตาร์ทไดชาร์จ อ่า นี่ครับ พร้อมส่งลูกค้านะครับผมลูกค้าเอาไปใช้งาน นี่ครับนี่คันด้านหน้า สนใจสั่งจองได้นะครับผมที่ร้านสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับผม สำหรับโครงพร้อมเครื่องคันนี้ก็ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าให้ติดตั้งระบบไฟก็ เพิ่มไปอีกนะครับตามราคาค่าช่างแล้วก็ มีบริการส่งนะครับถึงจังหวัดลำปาง นะครับอ่าคันนี้ใครหาใช้งานอยู่นะครับผม สำหรับคันนี้ถือว่าพร้อมครับผมนี่ครับ ไม้เราย้อมให้ประมาณนี้นะครับผมนี่สภาพพื้นกระบะ ด้านท้ายนี่ครับ ไฟ ระบบไฟนะครับติดหมดนะครับผมส่องสว่างในยามค่ำคืนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน นี่ครับอ่า สวยๆเลยครับผม อ่าสนใจทักมาได้นะครับผมเอาแบบนี้ ทางร้านจัดให้ได้นะครับผมร้านสอเพิ่มพูนยานยนต์ นี่ครับสวยๆแบบนี้แหละครับ สั่งทำได้นะครับผมตามที่ลูกค้าต้องการ สีสัน อยากได้สีไหนจัดให้ได้นะครับผมทุกสีตามลูกค้าต้องการนะครับผม สนใจทักมาได้นะครับร้านสอเพิ่มพูนยานยนต์ หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง อีกเบอร์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก ห้า ห้า สอง แปด ช่องสอเพิ่มพูน ยานยนต์ยินดีให้บริการขอบคุณครับ